สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อีฉันจะพามากินมาม่าเผ็ดทะเลรวมจ้ะ ทะเลเดือดเลยจ้ะหมึกสายอีกแล้วจ้านะคะ แล้วก็หนวดหมึกตัวนี้นะคะ ดู นี่มันแซ่บนะคะ ฉันขอบอกว่ามันแซ่บ และฉันก็มี radish แล้วก็ผักรวมต่างๆจ้านะคะ ตีมฉันเป็นไงคะทุกทุกคนอย่าอย่าหัวเราะกล้องผมฉันนะ ดูกล้องผมฉันสิ ฉันว่ามันตลกไหมฉันก็เลยซื้อมาดู ซีกระโดดกระเดอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่มันก็น่ารักดีนะ โอเคทุกคนไปกินกันเลยดีกว่านะแจกินกันเลย วันนี้ฉันจะใส่ถ้วยนี้นะคะ ฉันจะโชว์แบบโชว์แบบนี้แต่ว่าใส่ถ้วยนะจ๊ะอืมอือหือเผ็ดได้ใจนะฉันว่า อืมอืมอืมแซ่บอืมทุกคนจะต้องใส่นี่ดู อืมอืม ต้วยขึ้นมาอย่างนี้นะคะ กินเลยค่ะ อืมโอมากาเสะ radish อีกแล้วจ้ะโหม่มเข้าไปเลยจ้ะอืมดูอืมอืมโอมากาเสะอืมเป็นไงคะหนวดหมึกฉัน เวอร์วังอลังการมากเลยใช่ไหมหนวดหมึก หนวดหมึกจ้า ดู ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ใครที่ดูจนจบนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะใครที่ดูจนจบนะคะคลิปนี้ขอให้คนคนนั้นถูกหวยรวยเบอร์ถูกเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบล้านเลยนะคะ เชื่อปากฉัน เธอจะถูกแน่นอน นะคะแล้วก็ ขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ติดตามดิฉันมาตลอดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะ สวัสดีจ้า